สวัสดีรับชมกันด้วยแล้วกันนะครับผมเป็นผมอินเลยครับ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเล่น map ที่ชื่อว่า Pressure นะหรือว่าความดันในภาษาไทย ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาเล่นกันนะ ก็ไปเล่นกันเลย โอเค มาจากเรือเสร็จ โอเค เราก็มาสำรวจก่อน ตรงนี้เป็นห้องอะไรอะ่ะ เปิดไม่ได้นะทุกคนโอ้ตรงนี้เป็นห้องเริ่ม เดี๋ยวเราโอ้ยเปิดลิ้นชักได้ด้วยนั้นเราก็ต้องสำรวจก่อนเขาให้กดย่องอ๋อคล้ายๆเกมประตูอ่ะทุกคนหยิบคีย์การ์ดแทนที่จะเป็นกุญแจ โอเค แล้วก็น่าจะมีแค่นี้ห้องเริ่มต้น มีลิ้นชักให้เปิดด้วย เหมือนว่าลิ้นชักจะเปิดได้ทุกบานนะทุกคนอ่ะเราใส่คีย์การ์ดอ้าวอ๋อ ต้องกดค้าง โอเค อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ เป็นห้อง ใครดูเราอ่ะ เราไปดีกว่า โอเค เออ ตรงนี้เหมือนเป็นเออล็อกเกอร์เหมือนที่แอบนะทุกคน เราลองแอบดู อู้ยเสียงอะไร อ่าเดี๋ยว ทุกคนทำไม ผมขยับไม่ได้อะผมเดินแล้วนะ โอ้ทุกคน งั้นเราไปอีกรอบหนึ่งชึบโอเคมาแล้ว เราต้องเราจะไปเลยนะครูก็คืออุ้ยอะไรอะเหมือนเป็นเงินให้เก็บด้วย จะได้คีย์การ์ดมา ย่อง แล้วก็เออกดใส่เข้าไปชึบโอเค แล้วก็ ห้องที่สองเหมือนจะเปลี่ยนไปด้วยนะคน เหมือนเกมดอมันเปลี่ยนไปด้วย โอเค อันนี้เป็นห้องซิกแซกนะ มีล็อกเกอร์ให้เปิดเหมือนเดิม ส่วนใหญ่ก็จะไม่มีของอ่ะ แล้วก็อันนี้สิบเหรียญอะไรไม่รู้อ่ะเฮ้ย ทุกคนเห็นไหมคืออะไรม่วงๆอ่ะ แต่เราไม่แอบแล้วกัน เดี๋ยวเจออะไรอีก โอเค ทางนี้เหมือนจะเป็น อ๋อ ลงบันไดตรงนี้ โอเค แล้วก็ เออ เฮ้ย ตรงนี้หูยห้าสิบเลยเหรอ หูย ตรงนั้นไปไม่ได้ นะ โอเค ห้องอันนี้อีกแล้ว เราก็ต้องลง ชึบ แล้วก็ทางนั้นไปไม่ได้เหมือนเดิม แล้วก็มาห้องที่ห้า อุ้ยอะไรอ่ะ ทำไมมี เรากลับไปได้ คืออะไรอ่ะ มันเป็นเหมือนอะไรใหญ่ๆทุกคนเนี่ยเหมือนเป็นแท้งอ่ะ เหมือนเราอยู่ใต้น้ำ เออมีอะไรเปล่า เราไปดีกว่า อุ้ย คืออะไรอ่ะ ไฟดับ เนี่ยประตูเจอละ โอ้เสียงน้ำอีกน้ำไหลอีกโอ้ ที่นี่มันอะไรเนี่ย เขียวเนี่ยไฟดับอีกแล้วผมไม่จ่ายไม่จ่ายค่าไฟ โอ้ ห้องนี้เหมือนเป็นทางผ่านนะแล้วก็ลงมาไปห้องที่สิบ อุ้ยไฟกระพริบเดี๋ยวหาตู้ก่อนนี่ตู้ตู้ตู้ เข้าอุ้ยตัวอะไรอ่ะ อุ้ยอ้าวอ้าวอ้าวอุ้ยได้อาชิมิน มันคืออะไรอ่ะ
Oh, hello.
สวัสดี
You died.
ผมตายเหรอ
What a shame.
โอเคอันนี้คือผลสรุปของเรา เราโดนตัวสีม่วงฆ่านะทุกคน มีไฮไลท์ด้วย โอเค เออเดี๋ยวผมกดออกแล้วกัน
Oh, and uh, one more thing before I forget.
อุ้ยมีมือ ด้วย อุ้ย โอเค เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ครับขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย